งานการงานเรือนงานบ้านห้าวห้าวห้าว
อ๋อ หน้ากำลังอื่นๆอยู่
บอกทำคลิปให้เช็ดรถเช็ดแต่สีรถ ไม่เช็ดล้อรถ
ที่รักเขาหลับอยู่เธอก็ปลุกเขามาเลยอ่ะ
ทำมาหากิน บ้าง ทำงานทำการ ไม่ใช่จ้องจะไปทำสีผมทำเล็บ
อุ้ย
ทำนู่นทำนี่
มันเป็นความสุขทางใจที่รัก
รู้เปล่ารถคันนี้ ออกใหม่นี่ราคาเป็นล้านนะ เธอนี่มีบุญแค่ไหน ที่ได้เช็ดรถราคาเป็นล้าน รู้ตัวไหม
เช็ดมาหลายคันแล้ว
เฮ้ยเฉพาะคันนี้ เป็นบุญ เป็นบุญที่ได้เช็ดแต่ไม่ได้มีบุญที่ได้นั่งเพราะเบาะซ้อนไม่มีให้ ทางหน้าดิ
นะ
อี เพื่อนๆครับ มีเมียต้อง อย่าให้อยู่นิ่งครับต้องใช้ครับอย่าไปแบบสงสารอย่าไป มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมียแม่งจะเลิกใช้ลำบากอะไรเงี้ย เราต้องหัดลำบากมาก่อนครับสบายได้ก็ต้องลำบากได้ครับนี่ผมจะสอนเลยนะ ไอคนที่คิดจะมีเมีย2 คนเมีย3 คนมันเป็นความฝันลมๆแรงๆอย่าไปคิดไม่มีเยอะครับมันไม่ดีหรอกนะมีต้องใช้ผมมีเยอะไม่ใช่อะไรนะผมเป็นคนที่ชอบใช้ห้าวห้าวห้าว
มาถ่ายให้
ถือกล้อง
อีขี้บ่นจริงเลย
สวัสดีครับอยู่ผม Sax วัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Panigale V4 นะครับรถที่ออกใหม่ปีผลิตปีแรกปี 2018 และคันนี้ปี 2018 ด้วย เพื่อนๆใครเห็นแล้วเธอรู้เปล่าเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเธอเป็นผู้หญิงไงเธอรู้สึกเฉยๆไงถ้าเธอเป็นผู้ชายเธอจะบอกว่าโอ้ย V4 V4 นะ
โคตรเท่
จริงมันเป็นรถที่เท่มากแต่เธอคือเธอไม่รู้หรอกว่าอันนี้ Ducati รุ่นไหนรุ่นนู่นรุ่นนี่อะไรเธอไม่รู้หรอก จริงไม่มีทางรู้เพราะว่ามันเหมือนกันขายกันหมดใช่ไหม
<laughs> ได้ อืมใช่
เมื่อคืนพี่ก็ขี่ไปเที่ยวมา เนี่ยล้อมันเลยเปื้อนใช่ไหมเนี่ย ไปเที่ยวผับมา ได้สาวมาคน รู้ป่ะสามบอกว่าพี่ว่าเลยป่ะ
บอกว่าอะไร
หนูบอกพี่หนูอยากได้ของฟรีอ่ะ พี่ก็มาสิบครั้งหูว่างเลยป่ะ ก็จะตอบสนองไปที
<laughs> เนี่ยตอบสนองไปทีมาดิ
เฮ้ยใช้ตีนกับผัวไม่ได้นะ
<laughs> อะไร
แต่ย่าคาอยู่นี่เองโดนด่านะดีนะย่าคาตายไปแล้ว
<laughs> ลูกรักใช่
เออ
หลานรัก
นี่เป็นไง Ducati V4 ถ้าเพื่อนไม่รู้ว่าข้างไหนคือ V4 V4 มองไกลๆก็น่าจะรู้แล้วป่ะมันจะมี เขาเรียกว่าไงอะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
แตกต่างใช่ปะมันจะแตกต่าง
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะโชว์อะ ที่ยึดเครื่องเนี่ยเปอาร์มเครื่องเนี่ยมั้งไม่รู้ดิอะไรมันจะโชว์ถ้าโชว์เนี่ยคือ V4 แล้วก็มาดูสติกเกอร์ <laughs> นี่ไง V4 ตรงนี้มันจะอุบๆอวบแน่นๆหน่อยนั่นแหละท้ายมันจะแหลมๆหน่อยไม่มนๆนะ
ชอบสีแดงนะเพราะว่านี่ชอบรถสีแดงมากเลย
อันนี้คือความรู้แบบบ้านๆนะบอกกันแบบบ้านๆ Panigale ในบ้านเราอะนั่นอะเป็นตัวเก่ามันจะเป็นเครื่องมันจะเป็นลูก L
อืม
อันเนี้ยชื่อ V4 ก็เป็นลูก V 4 คืออะไร
สี่
ใช่ 4 คือ 4 ก็คือ 4 สูบ
อืม
V 4 สูบนะ
อืม
เครื่องมันก็จะเสียงเครื่องมันก็จะดีกว่า มันไม่ดีกว่าดิมันก็จะเพราะกว่า เอกลักษณ์ของคำว่า V4 อ่ะเสียงมันก็จะแบบนุ่มกว่าอะไรกว่า
V4 อืม
นะ4 สูบ16 วาล์วโหโหดจัด นี่มาดูเรือนไม้
ฟังเสียงหน่อยไหม
คันนี้ปี18เพื่อนๆก็คงงงว่าทำไมดูเรือนไม้ก่อนนี่ อ๋อสูงไม่ดีเรือนไม้อ่ะเดินหน้าไปดีโอ้
อืม
อ๋อเรือนไม้นึกว่าอเวทาดอร์ลัมโบกินี สวยจัดวิ่ง 16,000 กิโล สวย คันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างคือรู้เปล่า
ไม่รู้
ข้อหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย เดิมๆทั้งคัน
เดิมๆทั้งคัน
เดิมจะสวย รถเดิมๆมาขายถูก
เพื่อนๆอยากฟังเสียงแหละ
พี่ขี่ไปอ่ะพี่ความรู้สึกคืออะไรรู้ป่ะขี่สบายขี่ดีแล้วเบาน้ำหนักแค่ไม่ถึง200โลร้อยกว่าโลเกือบร้อยปลายๆอ่ะ
อืม
เนี่ยเข็นง่ายขี่ง่ายเบาแต่เราขี่ถนนไม่ได้แล้วตอนนี้
กลัวแล้วอะ
ไม่ใช่กลัวว่ารถมันจะพังหรือว่าเครื่องมันจะพังหรือว่าเราจะกลัวอะไรไม่ใช่นะ
อืม
กลัว YouTube มาแต่
กลัวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดู
ใช่ YouTube เตือนมาแล้วบอกเป็นลิขสิทธิ์ของชุมชน
อืม
เราขี่ได้แต่ถ้าไปเจอบอกว่ารถในท้องถนนมากๆเนี่ย YouTube มาให้เราลง
อื
YouTube มันจะแบนเรากลัวช่องบิน
ม
ก็เลยไม่เอาดีฟ่าขี่ในบ้านเรานี่แหละ
ว้าว
เฮ้ยรู้ไหมเพราะอะไร
ทำไมอะเครื่องเย็น
ขาตั้งมันจะขึ้น
เอาเหรอ
ทำไมไม่ขึ้นมาใช้น้ำมันตัวเกียวใยเดียวเลยจ้า
สวม ตูดกระโดก ขี่แค่ในบ้านนะคะ แล้วก็วนกลับมา สีสดมากเลย โอ้ย กลับรถไม่พ้น มันหนักเลย ยิ้มฟันขาวเลย เมื่อกี้เป็นไร
ก็มาถอยหลังไม่ได้เธอจะวิ่งไปช่วยเห็นไหมล่ะ
ไม่วิ่งไม่ช่วย
รู้ว่าทำไมมันถอยหลังไม่ได้ ติดลูกรังไง ถ้าเป็นพื้นธรรมดาก็ได้
อืม
ถ้าจะบอกเพื่อนว่า มันขี่ง่ายเพื่อนๆคงไม่เชื่อหรอกดูจากการขี่เมื่อกี้ เฮ้ยมันง่ายจริงมันเบา
ต้องลงจากรถมาเข็น
เฮ้ยเบามากจริง อันตรายนะ
วันนั้นเขาขยับเลื่อนมาข้างหน้ามั้งยังไงนี่เลยอะ
เธอขยับคันนี้เหรอ
สำหรับผู้หญิงอะคันแดงข้างในอะ
ใครให้เธอขยับ
ก็มันจะเอาของไง
เธอมีสิทธิ์อะไร ถ้ามันล้มขึ้นมาเนี่ยบ้านจะเป็นโดมิโนโซกาเนะเลยนะ
ที่รัก เนอะ
เธอชับใช้ไหวเหรอ
ไม่ไหว
ต้องให้พี่มีเมียเพิ่ม 3-4 คน
อะไรนะ
ก็อาจจะเธอทำรถเข้าล้มอ่ะ
อะไรนะ
ก็เอ้ยเธอทำรถเข้าล้มอ่ะเธอต้องให้กับเฮ้ย
แทงแม่งเลย
เอ้ย ถ้าเธอทำรถเข้าล้มเธอก็ต้องให้มีเมีย
มันโดนหรือยังมันล้มหรือยังเขารู้แล้วราคารถมันเท่าไหร่
โอ้ยเหนื่อย การสะบัดโอลิน โชคหลังโอลินตัวนี้ตัวธรรมดาจะเป็นได้เป็นนวดไม่ได้ไฟฟ้า
อืม
นะ โหแค่นี้ก็รอแล้วเนาะออกใหม่เป็นล้านนะออกใหม่900,000 กว่า แต่ว่าซิกเจนชอบขายอะไร
หาอะไร
เฮ้ยไม่ชอบแซกไม่รู้ทำกินที่เราชอบฮาเร่แหมเราลืมไป
เขาก็ไม่ขัดเลยนะเมื่อกี้
ให้มาผิวมาเป็นพี่เบิร์ดไงรถ70,000บอกไป700,000ไงมั่วไปคันนี้นะสภาพนี้ไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ให้สิ้นเปลืองเงินเท่าไหร่รู้ป่ะ699,000
อืม
บาท จาก
ล้าน
ล้านเหลือ 699,000 บาท save ตังไปได้เยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆบอกเลยใครสนใจโทร
ใช่
089-911-4064 บอกเลยถ้าท่านขี่ไม่มีคำว่าไม่โหดไม่มีคำว่าไม่มีใครมองบอกเลยคุณจะบอกว่าขอคารวะครับท่านสุดจริงๆครับนะจริงๆสุดจริง V4 โหเดี๋ยวก็รู้เธอทำหน้าเหมือนไม่เชื่อนะ
เออเออหน้าจริงจังด้วย เออมันสุดจริงไงหน้าจริงจัง
อ่ะ ถ้าเธอไม่เชื่อเดี๋ยวคืนนี้เธอลองบาลาจีเขาขี่ไปเธอห้ามตามไปไปละ
ที่รัก
เดี๋ยวเขาใส่เบาะซ้อน
ทำตัวดีๆ
นะ 089-911-4064 V4 นะครับ Panigale 699,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป